เคล็ดลับลดน้ำหนัก Ep สี่จุดหนึ่ง กระเพาะเรามีเท่ากันเท่ากับหนึ่งกำปั้น แต่เรากินอะไรแล้วอิ่มไม่เท่ากัน ทุกคนรู้ไหมครับว่ากระเพาะเราใหญ่แค่ไหน กระเพาะเราใหญ่เท่ากับหนึ่งกำปั้นประมาณนี้นะครับ กำปั้นหนึ่งเนี่ยเราอ่ะสามารถจุอาหารได้แค่นี้แหละครับ เราก็จะอิ่มแล้ว แต่ว่าอาหารที่เราจะเลือกทานลงไปในแต่ละมื้อเนี่ยมันให้แคลอรี่ไม่เท่ากันและมันอิ่มไม่เท่ากันด้วย ดูจากภาพนะครับ กระเพาะแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราใส่น้ำมันลงไปนะครับ ทานของมันๆนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าเราทานไปแค่นิดเดียวเนี่ย มันก็จะให้พลังงานถึง ห้าร้อย แคลอรี่นะ แล้วเราก็ยังไม่อิ่มอีกต่างหาก แล้วภาพที่สองถัดไปนะ ถ้าเกิดว่าเราเลือกทานเป็นพวกแป้งที่มันย่อยง่ายนะ เราทานยังไม่ถึงกระเพาะครึ่งกระเพาะเลย เราก็จะได้แคลอรี่ถึง ห้าร้อย แคลอรี่ เราก็ยังไม่อิ่มอีก กว่าจะเราจะกินจนเต็มแล้วก็คงหมดไป สองถึงสามพัน แคลอรี่ แต่ถ้าเกิดเราดูภาพที่สามภาพนี้นะ ลองดูเลยว่าถ้าเกิดเราเลือกทานเป็นผักผลไม้หรือว่าเป็นเนื้อสัตว์ที่ดีที่มันลีนที่มันไม่ติดมันเนี่ย เพื่อนๆลองดูว่า ห้าร้อย แคลอรี่เหมือนกัน แต่ว่าเรากินได้เต็มกระเพาะแล้วเราก็อิ่มมากๆเลย จริงๆการลดน้ำหนักมันเป็นเรื่องไม่ยากครับ แต่เราจะต้องรู้เคล็ดลับแบบนี้ ใครอยากได้เคล็ดลับการลดน้ำหนักดีๆ ติดตามช่องป่านไว้ได้เลยนะครับ